Good evening, everyone. Today I'm back uh, for answer the last activity that we do. Listen and number. วันนี้นะคะคุณทิพย์จะสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูทิพย์ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะตามสัญญานะคะ uh, This activity is listen and number ก็คือกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมฟังแล้วก็ให้นักเรียนใส่หมายเลขลงไปนะคะ เมื่อวานครูทิพย์ได้ให้นักเรียนดูกิจกรรมแล้วเนาะแล้วก็ให้นักเรียนทำตามแล้วก็ลองใส่หมายเลขดูแล้วนะคะ วันนี้เราลองมาตรวจคำตอบดูว่าเมื่อวานที่เราฟังไปนะคะที่เราฟังไปอะค่ะ เราใส่หมายเลขถูกหรือเปล่าเรามาดูกันค่ะ
Pages six and seven. B. Listen and number.
Number one. China.
Number one
Chinese.
China อันนี้ครูทิพย์เฉลยให้อยู่แล้วนะคะ
Number one. China. Chinese.
China ก็คือประเทศจีนนะคะ
Number two.
Chinese ก็คือคนจีนนะคะ
Build models. Number two.
Number two
Build models.
Build models ก็คือ
Number three.
ต่อโมเดลนะคะ
Mexico.
อ่าอันนี้นะคะ
Spanish.
Number three Mexico Spanish นะคะ
Number three. Mexico. Spanish.
ประเทศเม็กซิโกนะคะ Spanish ก็คือภาษาสเป
Number four.
นคนสเปนนะคะ
Go on the internet.
Go on the internet
Number four. Go on the internet.
number four นะคะ หมายเลขสี่อ่าถูกกันหรือเปล่านี่นะตรงนี้นะคะ
Number five. Collect stickers.
อาจจะเห็นไม่ชัดอยู่ตรงนี้นะคะ
Number five.
Number five
Collect stickers.
อ่าหมายเลขห้านะคะ collect sticker ก็คือสะสมสติกเกอร์นั่นเองนะคะ
Number six. Japan. Japanese. Number six.
Number six Japan Japanese ก็คือประเทศญี่ปุ่นกับคนญี่ปุ่น
Japan. Japanese.
หรือภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง
Number seven.
นะคะ
Cook.
Number six Number seven cook
Number seven.
ทำกับข้าวนะคะ
Cook.
ภาพไหนที่เขากำลังทำ กับข้าวอยู่นะคะภาพนี้นะคะ
Number eight. Ice skate.
Number eight ice skate นะคะ
Number eight. Ice skate.
สเก็ตน้ำแข็งนะคะ เล่นสเก็ตน้ำแข็งนะคะ
Number nine.
อ่า number eight
Korea. Korean.
Number nine Korea
Number nine. Korea.
Korea ก็คือประเทศเกาหลี
Korean.
ภาษาเกาหลี คนเกาหลีนะคะ
Number ten.
Korea นะคะ
Australia.
Number ten
English.
ออสเตรเลียก็คือประเทศออสเตรเลีย
Number ten.
English ก็คือภาษาอังกฤษนะคะ
Australia. English.
อ่าคุณครูทิพย์เฉลยครบหมดแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เด็กๆนะคะ ช่วย check the answer นะคะ ก็คือตรวจคำตอบด้วยตนเองนะคะ ด้วยปากกาแดง ใครถูกขีดถูกนะคะ ใครผิดขีดผิดนะคะ แล้วก็รวมคะแนนนะคะ ไว้ตรงมุมขวานะคะ ไว้ตรงมุมขวาเลยนะคะอ่าสมมติใครได้เก้านะคะอ่าเก้าข้อเต็มเลยเก้าก็ใส่เก้าลงไปนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปเฉลยกิจกรรมนะคะ listen and number ก็คือฟังแล้วก็เขียนตัวเลขตามที่ได้ยินนะคะ หวังว่านักเรียนจะได้เต็มกันทุกคนนะคะอ่าอย่าลืมนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือตรวจให้คะแนนตนเองอย่างซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งทำหนังสือยับขาดเปียกน้ำหรือทำหายนะคะ เพราะว่าเราเปิดเทอมเรายังจะได้ใช้อยู่นะลูกอ่ะให้เด็กๆทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันวันเปิดเรียน แต่ก็น่าจะเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าคุณทิพย์จะมีอะไรมาฝากลูกๆนักเรียนนะคะ ต้องคอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูทิพย์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ That's all for today. See you again next time. Goodbye.